สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ ก็ขอต้อนรับนะครับผมเข้าสู่เพจ Metafxclub นะครับผม ห้าสิบหก เนาะเอ่อผู้ให้บริการเทคโนโลยีการเทรดนะครับผมก็คือเรานั่นเองนะครับ วันนี้นะครับก็คืออัดคลิปนะครับ หลังจากที่เราไลฟ์สดนะครับผมแล้วก็แจกโปรโมชั่นประจำปีนะครับผมแล้วก็เอ่อมีตัว ศูนย์สี่หก เนาะที่แจกใหม่นะครับผมแล้วก็ยินดีทุกท่านด้วยนะครับที่ได้ MD ศูนย์สี่หก ไปในไลฟ์สดเนาะเราจะไม่มีจำหน่ายแล้วนะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมเราก็จะมาพูดถึงตัว MD ศูนย์สี่ นะครับทั้งเรื่องของวิธีการใช้งานมันนะครับผมแล้วก็พวกฟังก์ชันภายในต่างๆ ว่ามันมีความเจ๋งมากแค่ไหนเนาะซึ่งทุกๆคนนะครับผมที่ซื้อโปรของเอ่อ New Year Package ไปนะครับผมก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ทุกท่านมากนะครับที่สนับสนุนเพจเรานะผมโค้ชบิวนะครับจาก Metafxclub นะครับผมก็จะมาบรรยายนะครับ เรื่องต่างๆทุกคนฟังในวันนี้นั่นเองนะครับผมงั้นเราไปชมกันเลยดีกว่า อย่างแรกนะครับต้องบอกก่อนว่าตัว MD ศูนย์สี่ เนี่ยเป็น MD ประเภท Martingale เนาะมีลูกศิษย์ท่านหนึ่งนำมาขายผมเนาะจาก Expert Course แล้วก็ได้ผลลัพธ์ค่อนข้างดีมีความเสถียรแล้วก็เอ่อ test ผ่าน สิบสาม ปีนะครับเราเป็นคู่แปลกด้วยที่เรายังไม่เคยมีก็คือตัว UCAD นะครับถ้าใครอยากทำฟาร์ม EA สนใจก็ตัวนี้แนะนำเลยนะครับ BB Price Surge Reversal นะครับผมอ่าเอกลักษณ์นะครับต้องบอกก่อนว่าการที่เราจะทำตัว EA Martingale ได้นะเอกลักษณ์เราต้องทำระบบเปิด ให้มันเป็นระบบสวนเทรนเพราะถึงจะเป็นเอ่อ EA Martingale ที่มันแจ๋วแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าระบบเปิดเนี่ยเป็นตามเทรนยังไงก็เจ๊งนะครับ ถ้าดันไปเข้าต้นเทรนก็จบนะครับ เพราะว่าตลาด Forex เนี่ยมันมีเทรนน้อยก็จริง แต่ถ้ามันมีเทรนแล้วมันมีเทรนใหญ่นะครับ ดังนั้นเราจะไปเสี่ยงตรงนั้นทำไม ก็ทำระบบแรกมันเป็นสวนเทรนไปเลยเนาะนะครับผมอ่ะนะครับมาพูดถึงระบบของตัว MD ศูนย์สี่สี่ กันดีกว่า ตัว MD ศูนย์สี่สี่ นะครับใช้ indicator พื้นฐานนะ ระบบก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรแต่ว่าได้ผลลัพธ์เกินคาดนะครับ อย่างแรกนะครับก็จะใช้ตัว RSI กับตัว BB คู่กันเนาะก็ RSI นะครับแท่งก่อนหน้าเนี่ยน้อยกว่าค่าที่กำหนดไว้นั่นเองอ่านะครับซึ่งค่าที่กำหนดเนี่ยนะครับก็จะมี สอง ค่านะถ้าเป็นฝั่ง buy ก็เป็น สี่สิบห้า ถ้าเป็นฝั่ง sell ก็เป็น ห้าสิบห้า ซึ่งตรงนี้สามารถปรับได้ใน Input ใครอยากจะเอา EA ไป Optimize เพิ่มเติมอะไรก็สามารถจัดการได้เลยนะครับ หลังจากที่ RSI นะครับผมน้อยกว่าที่กำหนดแล้วนะครับผมประการที่ สอง ก็จะเป็นเรื่องของ Bollingerband ครับเมื่อกี้ RSI ข้างล่างเนาะราคาปิดนะครับผมสองแท่งก่อนหน้าเนี่ยต้องน้อยกว่า สมมติว่าเราเปิดแท่งนี้เนาะราคาปิดสองแท่งก่อนหน้าเนี่ยจะต้องน้อยกว่านะครับเส้นล่างของ Bollingerband ค่าที่เรากำหนดเนาะซึ่งการที่เออมันเบรกลงมามันก็มีความหมายว่าเออมันทะลุไปแล้วนะครับผมแล้วก็กำลังหาจังหวะสวนเข้าอยู่เราก็รอ confirm จาก RSI อีกทีหนึ่งนะครับพอราคาปิดนะครับผมแท่งปัจจุบันเนี่ยตัดขึ้น BB เส้นล่างก็คือเปิด buy เลยอ่าก็คือสองแท่งนี้ราคาปิดต่ำกว่าแล้วนะครับแท่งปัจจุบันราคาขึ้นมาก็เปิด buy เลยเออนะครับผมเป็นระบบที่เอ่อดูพื้นฐานนะครับ แต่ว่าใส่รายละเอียดเข้าไปทำให้มันมีความ dynamic นั่นเองนะครับ จริงๆ มันก็ใช้ได้หลายคู่นะระบบเนี้ยถ้าเกิดว่าอยากศึกษาเพิ่มเติมสำหรับใครที่อยู่ใน Expert Course นะครับ ตัวเนี้ยก็จะเอ่อนำไปพัฒนาต่อยอดก็จะเป็นแนวทางเช่นเอาไปทำ pending order ต่อนะครับผมแล้วก็ run ทีเดียวหลาย ๆ คู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเห็นไหม ต่อไปนะครับ order sell คล้ายๆกันครับ ก็คือ RSI แท่งก่อนหน้านะมีค่ามากกว่าค่าที่กำหนดไว้นะครับผมแล้วก็เอ่อตัวของ Bollingerband สองแท่งก่อนหน้านะครับผมเอ่อสูงกว่าแล้วก็ราคาปิดของแท่งปัจจุบันลงมาต่ำกว่า Bollingerband นะครับผมก็จะเปิด order sell ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับตัวเนี้ยนะครับระบบ Martingale ของมันนะครับ ก็อิงมาจากเอ่อตัว ATR นะครับ Martingale System ของมันเป็น ATR ATR สำคัญยังไงนะครับ ATR เนี่ยเป็น indicator นะครับที่บอกเขาเรียกว่าส่วนเบี่ยงเบนนะครับ ส่วนเบี่ยงเบนของตัวกราฟ ซึ่งมันจะมีค่าเป็นทศนิยมของกราฟนั้นๆ บางทีเป็นถ้าเกิดเป็นค่าทองก็จะเป็นหลักหน่วยอะไรเงี้ย ข้อดีของ ATR คือมันสามารถนำทศนิยมตรงเนี้ยมาบวกลบนะครับผม แล้วก็นำมาเอ่อทำเป็นระยะห่างของ Martingale หรือทำเป็นจุด Take Profit Stop Loss ได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าใครอยู่ในนะครับผมหลักสูตรต่างๆนะครับ ผมจะคุ้นชินกันอยู่แล้วว่าอาจารย์หลายๆท่านก็ชอบนำ ATR มาทำเป็นเอ่อ ที พี เอส แอล เนาะส่วนผมเนี่ยจะชอบนำ ATR มาทำเป็นระยะห่างของ Martingale เพราะว่ายิ่งช่วงไหนที่ ATR มันห่างเยอะแสดงว่ากราฟมันกระชากความหมายของมันคืออะไรครับ มันก็ยิ่งเราก็อยากให้ Martingale เนี่ยมันเปิดออเดอร์น้อยช่วงที่กราฟมันแบบกำลังกระชากเนาะ ATR ก็จะช่วยได้นะครับผมตรงนี้ก็เอ่อเปิดเงื่อนไขนะครับผมเป็นระยะห่างของออเดอร์นะครับผมแล้วก็ใช้ตัว ATR เข้ามาด้วยโอเคไหมครับผมประมาณนี้ ต่อมาครับระบบปิดออเดอร์นะครับผมอย่างแรกเลยก็คือระบบปิดออเดอร์เนี่ยมันจะมีทั้งหมด สาม ระบบนะครับ ระบบแรกของมันก็คือถ้าไม้แรกนะ ถ้าไม้แรกเนี่ยมันเอ่อมีแค่ไม้เดียวอ่าสมมติตอนนี้มันมีอยู่ไม้เดียวนะครับ ก็จะปิดกำไรตามค่า ATR นะตอนที่เปิดออเดอร์ ความหมายคือ ตอนที่เอ่อตัวนี้มันเปิดออเดอร์ปุ๊บใช่ไหม ATR ตอนนั้นมีค่าเท่าไหร่ มันก็จะปิดตามจำนวนเท่าที่เราตั้งค่าไว้ ตรงนี้ตั้งค่าได้นะครับ แต่ถ้ามันมีเกินหนึ่งออเดอร์แล้วนะครับจำนวนออเดอร์มีตั้งแต่สองออเดอร์ขึ้นไปเนี่ย มันก็จะใช้หลักการของตัว pip at position คือ pip เฉลี่ยครับ เอาทุกออเดอร์เนี่ยมาเฉลี่ยทำให้มันเหมือนแบบ simulation เป็นออเดอร์เดียวแล้วก็กำไรมากกว่านั้นเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้จะตั้งไว้ที่ ยี่สิบ pip นะครับ เหมือนกำไรเฉลี่ยรวม ยี่สิบ pip ก็ปิดนะครับ ตรงนี้ก็ดีนะครับ ต่อไปครับคือถ้าจำนวนออเดอร์เนี่ยมันมากกว่าที่เรากำหนดไว้นะครับผมสักห้าออเดอร์เนี่ยมันก็จะปิดนะครับผมเป็นเปอร์เซ็นต์ของ balance ซึ่งตรงเนี้ยข้อดีครับคือมันจะเป็นการลดไม้บวมของ Martingale บางทีถ้าออเดอร์มันเกิน สี่ถึงห้าออเดอร์เข้าไปแล้วแต่เราตั้งค่านะ มันก็จะมากลับมาปิดที่เท่าทุนอ่าซึ่งมันทำให้การบวมของ Martingale น้อย ดังนั้นตัวนี้นะครับ run ได้นานแล้วก็ดอดาวต่ำนะครับผมแล้วก็เอ่อมีความเสถียรในตลาดค่อนข้างสูง ผมลอง backtest ดูแล้วดอดาวอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองกำไรอยู่ประมาณ สิบ ปีอยู่ประมาณสิบ สิบกว่าเท่าอะไรเงี้ยครับแบบ every tick เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์นะ ตัวนี้มี cut loss ที่ หกสิบ นะครับ จริงๆ ใครตั้ง cut loss ต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับ ใครที่จะเอาไป backtest นะครับ ผมก็แนะนำ backtest เสร็จปุ๊บเอ่อมันก็จะดอดาวก็จะบวกไปอีกสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตั้งไว้ก็ได้ แต่ส่วนตัวผมจะตั้ง cut loss ที่ หกสิบ นะครับ จริงๆ จะตั้งต่ำกว่านี้ก็สัก ห้าสิบ ก็ยังได้ สี่สิบห้า ก็ยังได้ครับเพราะดอดาวมันประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับผม โอเค ซึ่งตัวนี้นะครับเราจะ run ในคู่ UCAD นะครับผม เอ็ม สิบห้า นะ เออ นะครับผมดอดาวตัวนี้นะครับผมจากที่ backtest สิบสาม ปีเนี่ยมันจะอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าใครจะ backtest สิบ ปีอะไรก็นะครับผมตามสะดวกเลยเนาะ เดี๋ยวผม backtest ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า ซึ่ง backtest ในคลิปอาจจะเป็น control point นะ แต่ backtest เอ่อ ตัวนี้นะครับ modeling quality เก้าสิบเก้า เนี่ยจะเป็น everything ซึ่งตรงเนี้ยเรานะครับผมสามารถทักมาขอทีมงานหลังบ้านได้ถ้าจะเอาตัว report เนาะ ตัวนี้ผ่าน สิบสาม ปีนะครับผมแล้วก็มีระบบ cut loss นะครับ Dynamic Martingale แล้วก็เอ่อเป็นระบบเอ่อ บี บี กับ RSI นะครับ ตัวนี้ก็ข้อจุดดีของมันนะครับ จุดเด่นของมันของของตัวนี้ก็คือออเดอร์มันเยอะมากๆครับ คือผ่านไปแบบ สิบสาม ปีมี สี่พัน ออเดอร์ มันตกปีแบบ สองร้อยสามร้อย ออเดอร์ มัน confirm ว่าถ้าเกิดว่าคุณเอ่อชอบแนวแบบออเดอร์เยอะตัวนี้เหมาะสมเลยนะครับ เหมาะสมในการทำ ไอ บี ด้วยนะครับ สมมุติว่าเอ่อพูดตรงๆผมยังไม่เคยเจอ EA ที่ออเดอร์เยอะขนาดเนี้ยแล้วอยู่รอดในตลาดได้นาน แล้วสามารถทำกำไรได้เสถียรขนาดนี้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเอ่อสมบัติอีกอย่างหนึ่งของทีม Meta เลยก็ได้นะครับ ตอนนี้เราก็กำลัง run จริงอยู่นะครับ ราคา ห้าพันเก้าร้อย ตรงนี้ในอนาคตเราก็จะ up ราคาขึ้นไปอีก โอเคไหมครับทุกท่าน อ่า ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกเงินขั้นต่ำที่เอ่อสามารถ run ได้นะครับผมกันนะครับผมเปิด MT4 ขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวผมจะ backtest ให้ดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก่อน backtest เนี่ยเราก็ไปดูค่า input ต่างๆกันก่อนเนาะ input ต่างๆ อย่างแรกเลยครับ ตัว percent of balance ตรงนี้นะครับผมจะใช้อยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับ ความหมายของ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ of balance ตรงนี้ก็คือ สมมติว่ามีเงินหมื่นเหรียญนะครับ อ่า มันจะออกที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง จริงๆมันเป็น ศูนย์จุดศูนย์สองห้า เนาะ เออ ตรงตรงตรงนี้เวลาทำ MT4 ไม่มีก็จะออกมาเนี่ยครับร้อยเอ่อร้อยเหรียญเซนนะครับผมก็จะออก ศูนย์จุดศูนย์สอง ดังนั้นนะครับผมก็แนะนำให้ทุกคนน่ะลอง run บัญชีเซนดูก่อนนะครับ ถ้าชอบ run ทั้งสามเดือนได้กำไรเสถียรอะไรเงี้ยเราค่อยเปิดบัญชี Standard Standard นะครับ ตัวนี้ขั้นต่ำบัญชี Standard ก็อยู่ที่ ห้าพัน เหรียญนะครับ ห้าพัน เหรียญก็สามารถ run ได้นะครับ ห้าพัน เหรียญก็สามารถ run ได้โอเคไหมอ่า ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับผม input สอง input แรกนะครับ ATR period for ที พี หนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับผมมันก็จะนำอะไรครับ ค่าของ ATR นะครับผมมาทำเป็นการปิด ที พี order แรก ซึ่งต้องบอกก่อนว่า ที พี order แรกเนี่ยค่อนข้างไกลนะครับผมใช้ ATR period สี่สิบ แล้วก็คูณ เจ็ด เท่าเข้าไปตรงนี้ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้ ที พี ไม้แรกมันต่ำลงก็เปลี่ยน แต่ว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนค่าอะไรแล้วก็ back test สักเอ่อเจ็ดถึงสิบปีนะครับผมเพื่อความแน่ใจทีว่ามันเออผ่านนะครับ ต่อไป pip at position ก็คือ หลังจากที่มันมีออเดอร์นะครับผมมากกว่าสองออเดอร์ไปแล้ว ระบบปิดสองบรรทัดแรกก็จะไม่ทำงานนะครับ อ่า หลังจากนั้นมันก็จะมาทำงานที่ตัว pip at position ก็คือ pip เฉลี่ยรวม ยี่สิบ pip ตรงนี้นะครับ หลังจากที่ pip เฉลี่ยรวม ยี่สิบ pip ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว เอ่อ ถ้ามันมากกว่านี้อีกอะมากกว่าสี่ออเดอร์นะครับ ผมก็จะไปอยู่ออเดอร์ข้างล่างแหละตรงนี้ครับ อ่า ออเดอร์ตรงนี้ครับทุกคนเห็นไหม Check trade count for closing ถ้ามันมีออเดอร์มากกว่า สี่ออเดอร์ จะให้มันมาปิดที่ Percent Profit ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือเท่าทุนนั่นเอง ก็คือถ้าเกิดว่าออเดอร์ Martingale มันไม้บวมเกิน สี่ออเดอร์ครับ ก็ให้มันปิดที่เท่าทุนอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าต่อไปนะครับผม ต่อไปต่อไปนะครับ ก็คือตัวของ period Bollingerband ครับ Bollingerband เนี่ย ตอนนี้ที่ดูของที่ทางเอ่อปัจจุบันที่เราใช้กันนะครับผมก็จะใช้ BB period ที่ ห้าสิบ นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยที่ผมลอง optimize ดูนะ มันใช้ตั้งแต่ สี่สิบ ถึง หกสิบ ได้นะครับ ค่าไม่ได้ต่างกันมาก ผมก็ใช้ ห้าสิบ นะครับเพราะเพราะมันเอ่อค่ามันกว้างดีนะครับ ต่อไปก็จะเป็น RSI ครับ RSI เนี่ยเราก็จะใช้เป็นเอ่อ period สามสิบห้า นะครับผม อ่า แล้วก็ RSI buy กับ sell เนี่ยเราใช้อยู่ที่ สี่สิบสี่ เออ สี่สิบห้า กับ ห้าสิบห้า นะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าใครอยากให้ RSI มันเอ่อลดต่ำกว่านี้นะครับ ก็ลอง optimize ที่ P period ที่ต่ำกว่า สามสิบห้า ดูนะครับสัก ยี่สิบ แต่ผมแนะนำค่านี้ก็โอเคแล้วนะครับ ต่อไปเป็น pip away ครับ ก็คือระยะห่างของแต่ละออเดอร์นะครับ เราใส่อยู่ที่ลบสี่สิบ pip นะครับ ผมหมายถึงว่าห่าง สี่สิบ pip ก็จะให้เบิ้ลออเดอร์ต่อไปได้นะครับ ต่อไปครับผมก็คือระบบ cut loss นั่นเองนะครับ ระบบ cut loss ตรงนี้ปรับได้นะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า แบบนี้เป็นต้นนะครับ ตรงจะใครจะปรับเป็น ห้าสิบ ก็ได้นะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืม backtest ก่อนด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ slippage สุดท้ายก็ไม่มีอะไรครับ เป็น slippage นะครับ ฟังก์ชันที่น่าสนใจอันสุดท้ายก็คือตัวของ New Year Holiday นะครับ ตัวนี้นะครับผมลูกศิษย์ผมทำมาเนี่ยค่อนข้างครอบคลุมนะครับ เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเวลาเกิดปีเอ่อปีใหม่เนี่ยมันจะมี gap เนาะเขาเลยทำตัว New Year Holiday มาให้นะครับ ก็คือมันจะเริ่ม EA จะเริ่มไม่ทำงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ผมเดือน สิบสอง ไปจนถึงวันที่ ห้า เดือน หนึ่ง ของอีกปีหนึ่งอ่า ตรงนี้นะครับ ผมก็จะทำให้มันไม่ทำงานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาทำงานใหม่นะครับ ประมาณนี้ โอเคไหมครับ เดี๋ยวผมจะ test ค่า Standard ตัวนี้ให้ดูนะครับ กับเงินหมื่นเหรียญเนาะเออถ้ายังไงก็ใช้เป็นบัญชี Cent ของ MT4 ก็จะดีนะครับ ผมขอ test อนุญาต test เป็น control point นะ เออเพราะว่ามันเอ่อนานนะครับผมส่วนเดี๋ยวผมปล่อยมัน test ไปก่อนนะ ผมคิดว่าตัว Every Tick เนี่ยนะครับผมทุกท่านน่าจะขอหลังบ้านได้นะครับ ตัวนี้นะครับผมข้อดีของมันคือการเปิด buy sell เนี่ยมันเปิดพร้อมกันนะครับพอมันเปิด buy sell เปิดพร้อมกันนะครับหลอตมันไม่ได้เยอะมาก มันทำให้ออเดอร์มันเยอะนะครับ ก็เลยเป็นข้อดีของ EA ตัวนี้นั่นเองนะครับ มีออเดอร์ตลอดเลยนะครับผมผมก็ว่าจะ run ตัวนี้จริงๆในพอร์ตของผมอยู่นะครับเพราะว่าตัวนี้เพิ่งเสร็จเนาะพอมาเช็คอะไรเอ้ย มันดีว่ะทำไมออเดอร์มัน <laughs> ออเดอร์มันน้อยเอ้ยออเดอร์มันเยอะดีจังเลยนะครับ ก็เลยแบบเออตัวนี้อนาคตอาจจะเปิดทำนะครับผมให้ทีมงานเอาไปทำในหลายๆอย่างเนาะนะครับ ก็ตอนนี้นะครับตัว UCAD ก็ตัวนี้เป็นตัวแรกเลยนะครับ ใครทำทำฟาร์ม EA นะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามี My MacBook นะครับ ตัวนี้ก็จะถูก up ราคาขึ้นไปอีก โอเคไหมครับ อ่า ประมาณนี้นะครับผมงั้นเอ่อสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผม input ต่างๆและวิธีการใช้งานนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครนะครับ ผมจะไปลดหลอตเนาะอ่า ผมเปิดให้ดูอีกทีเนาะใครที่ชอบแบบว่าลดหลอตเพิ่มหลอตนะครับผมของตัวนี้ อ่า MD-044 นะครับผมก็นะครับตรงเนี้ยเวลาเราเอ่อลดหลอตนะครับจากเปอร์เซ็นต์หลอตเนี่ยสมมติว่าเหลือสิบเหลือสิบความหมายก็คือมีเงินหมื่นเหรียญออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับผม ก็เอ่อไปลด cut loss ด้วยนะครับผมที่เหลือมันไม่ต้องทำเลยเลยเพราะว่าตัว ที พี มันเป็น pip อยู่แล้วมันไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตนะครับผมดังนั้นก็ไม่ต้องไปลดอะไรนะครับผมเออก็สะดวกดีนะครับ อ่าประมาณนี้ครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามเพจ Metafxclub มานะครับเดี๋ยวเราจะเปิดจน backtest นะครับผมมัน run จนเสร็จอ่านะครับผมแล้วเราก็จะลงคลิปนี้ใน YouTube กันนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Metafxclub ห้าสิบหก ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ